สวัสดีค่ะพี่น้อง มามามื้อนี้ มื้อนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนอค่ะ แกงเห็ดจ้า สิแกงเห็ด เห็ดเผิ่งคราม เห็ดเผิ่งออกแล้วจ้า นี่ ซื้อมาแต่ตลาดหมดนี่ร้อยหนึ่ง เลยว่าสิแกงมื้อแลงนี่จ้า ล้างเห็ดนำกัน แกงใส่อั่น อันยอดผักติ้ว ดอกผักติ้วค่ะ สิล้างเห็ด เห็ดเพิ่งออก ฝนตกสามสี่มื้อไล่ๆกัน บ่แพงเด้ค่ะร้อยหนึ่งบ่แพงเด้อได้หลายอยู่ มันหายาก มันหัวแต่ออกใหม่ บ่ต่อเพิ่นพอบาทเพิ่นก็สิลดให้อยู่ดอก มันเทิงดอกอันนี้แหน่ ก็เลยบ่ต่อเพิ่นผู้เฒ่ามาขาย ล้างเห็ดจ้า อืมมีแต่ดอกงามๆเลย เกลือใส่ก่อน เกลือใส่ก่อนค่ะ นี่แต่แกงแซ่บนะแต่แกงหวานค่ะ เอ้ยเห็นแล้วอยาก คิดอยาก ว่างอั่นอาทิตย์ว่าหั้นสี่สาห้ามื้อคืนหลังนั่นแม่นอึ่งออกค่ะ อึ่งออกหลายหลายอยู่ในตลาดนั่นเห็นเขาเจ้าเอามาขายหลายค่ะกิโลละสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อมากินเที่ยหนึ่งแล้ว แซ่บอยู่ ต้มใส่ใบบักขามอ่อน อันนี้ไปพ้อเห็ดมื้อนี้ไปพ้อเห็ดเลยซื้อเห็ดมากิน หอม มาเด้อค่ะผู้ใดอยากกินแกงเห็ดนำกันมื้อแลง แกงสดร้อนร้อน คือสิแซ่บ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดหยัง เห็ด เห็ด เห็ดเผิ่งขาลายบ่ คือเห็ดเผิ่งหยัง อันนี้เห็ดเผิ่งหวานคือกันนี่ค่ะ บ่ค่อยเปื้อนปานใดดอก บ่ค่อยนี่นี่ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตก ฝนตกแรงเติบ นี่เห็ด เห็ดเผิ่งแดงค่ะ นี่เห็ดเผิ่งแดง แซ่บเดะ ส่วนมากสิเห็นทางอุบลกับทางบึงกาฬ บ้านนาหว้าจะบ่ค่อยเห็นปานใด อยากไปเก็บเนาะ คือสิม่วน เดี๋ยวท่าเอื้อยเพิ่นมาก่อน เพิ่นพาลูกไปสอบขอนแก่นอยู่ จั่งสิชวนเลาออกไปดงเห็ด ไปหาเลาะเบิ่ง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ